การว่าเราไม่มีอะไรจะคุยกับขี้ข้าเผด็จการ แต่กระนั้นเขาก็พยายามชวนเราคุยอ่ะคุยก็คุยมารยาทคนไทย เขาก็พูด ว่าจะให้นายกลาออกทำไม ให้แก้รัฐธรรมนูญก่อนได้ไหม ได้ไหมเนี่ย ได้ไหม ได้ไหม ผมก็ตอบไปตามนั้นแหละฮะ ผมก็ตอบไปว่า ผมก็ตอบไปว่า เราข้างนอกไม่มีใครเชื่อ ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะทำได้ ตราบใดที่นายกผู้นำประเทศยังชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา ก็เลยได้ถามย้อนเข้าไปหน่อยหนึ่ง เอ้า แล้วทำไมวันนี้มาเรียกร้องให้เราแก้รัฐธรรมให้แก้รัฐธรรมนูญล่ะ ก่อนเลือกตั้งสมศักดิ์เทพสุทิน คุณยังเคยพูดเลยว่ารัฐธรรมนูญนี้ออกแบบมาเพื่อพวกคุณ ก็ไอคนนี้ไม่ใช่หรือที่ออกว่ารัฐธรรมนูญนี้ออกแบบมาเพื่อพวกเราเพื่อพวกเราแล้วทำไมวันนี้มาบอกอุ้ยขอแก้รัฐธรรมนูญก่อน ความจริงใจมันไม่มี ดังนั้นอย่างไรก็ตามในเมื่อท่านรัฐมนตรีได้ให้เกียรติมาเยี่ยมผู้ต้องขังอย่างผม ในกรงขังในถึงเรือนจำ ผมก็ได้ฝากข้อความ ผ่านท่านรัฐมนตรี ซึ่งเป็นข้อความสั้นๆ ซึ่งผม จะได้เอามากล่าวให้กับพี่น้องทุกคนในที่นี้อีกครั้ง นั่นก็คือ ฝากท่านรัฐมนตรีไปบอกนายด้วยลาออกเดี๋ยวนี้ที่เหลือเดี๋ยวคุยกัน
ก็ว่ากันไป